สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟัง True Wireless นะครับของยี่ห้อ Mpow รุ่น M5 นะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วย สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว M5 เนี่ยก็คือเสียงดีเบสหนักนะครับ มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน5.0 ใช้ชิปคุณภาพดีของ Qualcomm นะครับ QCC 3020 รองรับ Aptx นะครับ โดย Aptx เนี่ยเป็นมาตรฐานการส่งสัญญาณเสียงคุณภาพสูงนะครับทำให้เวลาเราฟังเพลงเนี่ยเสียงดีขึ้นกว่าเดิม เสียงชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ย เสียงออกสองข้างนะครับ แล้วก็เวลาดูหนังดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพแล้วก็เสียงไม่ delay อีกด้วย ตัวหูฟังเนี่ยจะมาพร้อมกับกล่องนะครับที่ใช้สำหรับเก็บหูฟัง โดยหูฟังตัวนี้ชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ จะสามารถฟังเพลงได้สูงสุดถึง 6 ชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วกล่องชาร์จนะครับก็จะทำหน้าที่เป็น power bank สามารถชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังนะครับ ได้อีก 36 ชั่วโมงเลย รวมแล้วเนี่ย ก็เป็น 42 ชั่วโมงนะครับ เรียกว่านานมากๆ ใช้ไปชาร์จไปอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าตาเจ้าตัว M5 กันดีกว่า อันนี้เป็นหน้าตากล่องนะครับ รุ่นนี้นะครับเบสหนักนะครับ Bass Plus Audio ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ สามารถคุยโทรศัพท์ได้ รุ่นนี้นะครับ One Step Pairing ก็คือเพียงแค่หยิบออกมาจากกล่องนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราเองโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็แบต 6 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้าตัวหูฟัง นี่นะครับ เป็นหูฟัง มาดูหน้าตาของเจ้าตัวหูฟัง Mpow M5 กันนะครับ อันนี้ก็คือกล่องที่ใช้สำหรับเก็บหูฟังนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟ LED แสดงสถานะแบตเตอรี่ของกล่องนะครับ ก็คือถ้ามี 4 ขีดเนี่ยก็คือแบตเต็ม 100% 3 ขีดคือ 75 นะครับ 2 ขีดคือ 50 แล้วก็ขีดเดียวคือ 25% ตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนคำว่า Mpow ตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่ใช้สำหรับชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวกล่องนะครับ เป็นพอร์ต Micro USB หรือว่าพอร์ตของมือถือ Android ทั่วไปเลย นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหูฟังกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัวหูฟัง หูฟังรุ่นนี้นะครับ เพียงแค่หยิบออกมาจากกล่องนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้โดยอัตโนมัติเลย นี่นะครับ อันนี้คือข้างขวา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับยังเป็นระบบปุ่มกดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ระบบสัมผัสนะครับ โอเค อันนี้นะครับเขาก็จะดีไซน์ให้มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีขนาดเรียวไปกับตัวร่องหูนะครับทำให้เวลาใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเข้ากับหูนะครับ แต่ว่า แนะนำนิดนึงก็คือเวลาใส่วิ่งเนี่ยต้องใส่ให้มันเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีเป็นแบบ ear hook เป็นที่เกี่ยวหูนะครับ ก็คือถ้าใส่เข้าไปแล้ว ไม่ลึกพอเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุดง่ายนะครับ แล้วก็ประกอบกับตรงนี้นะครับ มันเป็นระบบปุ่มกดนะครับ เวลากดเนี่ยก็คือถ้าเราใส่ไม่แน่นเนี่ย เวลาเรากดมันจะใช้แรงนิดนึงนี่นะครับ เพราะปุ่มกดมันจะแข็งหน่อย มันจะทำให้หลุดนะครับ แนะนำว่าเวลาใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายเนี่ยต้องยัดเข้าไปลึกๆหน่อย เพราะว่า มันจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้าใส่ฟังเพลงใส่ดูหนังอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเค รุ่นนี้นะครับก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้นะครับ คุยเสียงออกสองข้าง แต่ว่าเวลาคุยเนี่ยก็ถามว่าเสียงโอเคไหมก็ถือว่าพอโอเคนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ รุ่นนี้นะครับ มันมีไมค์เพียงแค่2ตัวนะครับ ก็คือข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ โดยไมค์ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปว่าตรงนี้มันจะมีไฟ LED แสดงสถานะการทำงานของเจ้าตัวหูฟังนะ เห็นไหมครับ มันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ ต้องคือมองตรงนี้มันจะไม่เห็น ต้องแบบเอียงๆดูก็จะเห็นว่าโอเคนี่ทำงานอยู่นะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยใช้คุยโทรศัพท์เนี่ย ตรงนี้ใส่อยู่ที่หูใช่ไหมครับ ก็คือปากกับ ไมโครโฟนเนี่ยมันจะอยู่ห่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้มันจะเวลาคุยเนี่ยเสียงมันก็จะเบานิดนึงนะครับ ก็ต้องพูดดังขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็ถือว่ามันคุยพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่ใช้ข้างนอกนะครับ มันไม่มีไมค์เหมือนแบบรุ่นบางรุ่นนะครับ อย่างเช่นตัว SoundPEATS ตัว True Engine 2 อะครับ เขาจะมีไมค์4ตัว ก็คือข้างละ2ตัว ตัวนั้นน่ะจะคุยชัดแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มันอาจจะไม่มี การตัดเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่ามันมีไมค์แค่ไมค์เดียวนะครับ ความชัดก็อาจจะสู้กันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าก็พอคุยได้นะครับ คุณภาพการคุยก็โอเค มาถึงแนวเสียงของเจ้าตัว Mpow M5 นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้ทางบริษัทเคลมมาว่ามีระบบ Bass Plus Audio นะครับ ให้เสียงเบสที่หนักมากนะครับ เมื่อผมมาทดสอบใช้งานจริงเนี่ย เรียกได้ว่าเบสหนักจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบหูฟังบลูทูธที่มันเสียงหนักๆนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนเสียงกลางเนี่ยก็ชัดนะครับ โฟกัสดี แล้วก็เสียงสูงเนี่ยก็จะ พอได้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าหูฟังบลูทูธตัวนี้เขาเน้นเสียงเบสจริงๆนะครับทำให้เสียงเบสเนี่ยมันหนักมากนะครับ แต่ว่าเสียงเบสเนี่ยบางทีมันจะมากลบย่านเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับ แล้วก็เสียงสูงนะครับ โดยเฉพาะเสียงสูงเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้เสียงสูงเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ คือเสียงมันจะออกจมๆด้วยนะครับ ก็คือสำหรับใครที่ชอบเบสหนักๆเนี่ยผมแนะนำหูฟังบลูทูธตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบฟังเสียงนักร้องด้วย หรือว่าฟังเสียงเครื่องดนตรีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยเนี่ย อันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าตัวเสียงสูงเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็คือส่วนใหญ่มันจะเน้นแต่เสียงเบสแล้วก็เบสจะค่อนข้างบวมนิดนึงนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเสียงเบสหนักๆนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลย แต่ว่าเสียงกลางกับเสียงสูงเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเบสบวมมากลบย่านบางย่านบ้างนะครับ ก็แรกๆเนี่ย ใช้งานเสียงกลางกับเสียงสูงเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าลองใช้งานลอง burn ไปประมาณสัก 100 ชั่วโมงเนี่ยเสียงกลางกับเสียงสูงเนี่ยก็จะชัดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยชัดอยู่ดีนะครับ มันก็ยังเด่นเบสอยู่ดี ก็เวทีเสียงของตัวนี้นะครับ หรือว่า Sound Stage เนี่ยก็ ไม่ถึงกับกว้างแล้วก็ไม่ได้แคบนะครับ มันกลางๆ ก็เหมาะสำหรับ คนที่ชอบฟังเพลงที่เน้นเบสนะครับ แนวร็อกแนว EDM อะไรเงี้ยใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ชอบฟังแนวพวกเครื่องดนตรีเสียงร้องอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่แนะนำเลย เพราะว่าเสียงมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ ก็สำหรับใครที่ สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในเพจ Facebook ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ใน Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ